ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวจังหวัดภูเก็ตวอนภาครัฐช่วยพยุงราคาน้ำมันก่อนสงกรานต์เพราะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะสามารถช่วยลดภาระผู้ประกอบการได้ นางวรินทราประภากิจยศพัฒน์ผู้บริหารนิกรมารีนกรุ๊ปหนึ่งในผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวทางน้ำที่ได้รับผลกระทบหลังราคาน้ำมันโลกมีการขยับตัวสูงขึ้น กล่าวค่ะว่าธุรกิจของตนเองส่วนใหญ่ใช้เรือเป็นหลักในการประกอบการนำนักท่องเที่ยวล่องเรือยังสถานที่ต่างๆของทะเลฝั่งอันดามันขณะนี้น้ำมันเชื้อเพลิงมีการขยับตัวขึ้นสูงมีผลกระทบเป็นอย่างมากในอดีตเราคำนวณต้นทุนราคาน้ำมันไว้ที่ 70% แต่ตอนนี้ราคาต้นทุนสูงกว่า 70% ไปแล้วทำให้ต้นทุนของธุรกิจสูงขึ้นแต่ไม่สามารถปรับราคาให้นักท่องเที่ยวจ่ายเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ประกอบกับปัจจุบันนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลต่อเศรษฐกิจค่ะทำให้ย่ำแย่เงินที่นักท่องเที่ยวจะมาจับจ่ายใช้สอยในการท่องเที่ยวก็ลดลงทำให้เราไม่สามารถทำราคาทัวร์ท่องเที่ยวให้สูงขึ้นได้เพราะถ้าราคาสูงก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการหากรัฐบาลเข้ามาช่วยในการตรึงราคาน้ำมันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะดีมากเพราะว่าช่วงนั้นค่ะคิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาเยอะมากเป็นการช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการค่ะ
ก็เหมือนกับได้แรงอัดฉีดทำให้เราขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าได้นะฮะไม่ต้องภาวะพะวงหลังคำนวณถึงต้นทุนนู่นนี่นั่นจะปรับราคานั่นเหรอฮะก็ปรับไม่ได้ณตอนนี้พี่คิดว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากแน่นอนค่ะแต่หลังจากสงกรานต์ไปแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะกระทบกับปัญหาโควิดอีกหรือเปล่า